คู่หลังจากนี้แน่นอนนะครับ
เป็นรอบชิงทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เป็นรอบชิงทั้งหมดแล้ว มา
นิ่งไหมฮะ
นิ่งแล้วครับนิ่งแล้วครับทั้งคู่สิงห์สาครน้ำเงินครับยุทธการนาวีแดง ชิงที่7ในประเภทเล็กก 1ฮะ
ครับ
ออก
ออกมาแล้วครับ
มาแล้วคุณผู้ชมครับไปชมเที่ยวร่าการชิงที่7ที่8ของเรือยาวเล็กประเภทก 1นะครับระหว่างยุทธการนาวีกับสิงห์สาครครับ
ล่องน้ำแดงยุทธการล่องน้ำน้ำเงินครับ
เอาแล้วโว้ยเฮโร่พระพาออกไปแล้วครับบอกว่าไม่ใช่เราจบไม่ต้องมาดูแอมบอกว่า MSS บอกว่าภาพหายไปแล้ว MSS บอกว่าช่วยปรับภาพด้วยบอกว่าล่องน้ำแดงยุทธการนาวีเจอกับสิงห์สาครบนเรือดีในทางของบนราชธานีไล่บนไล่พี่ไล่กันยี่ไล่ตีเบอร์จากคนตัดมาพ่อแม่ให้มาสไลด์ใส่กันจะพิกัดไอ้กันมาเต็มแล้วน้ำบอกว่า เทศบาลนครนนทบุรีบอกว่าเจ้าพระยาต้องระเบิดระเบิดแต่เพราะว่าอยู่ไม่ได้เพราะเจอที่ไผ่ชักไอ้กันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงยุทธการนาวีบอกว่าไผ่แรงแต่นี้สิงห์สาครบอกว่าจะตะคุบด้วยตะคุบได้ไม่ได้
จะคุบได้หรือไม่ได้ยุทธการนาวีจะคุบได้เรื่องสิงห์สาครจากบนราชธานีว่าต่างคนต่างอันต่างคนต่างปัดต่างคนต่างเบียดต่างคนนี่เมื่อไหวต่อไหวตาต่อตาไปเมื่อกระหูก็ตาตาว่าไปสอบกำก็ได้เอาไว้ยุทธการเริ่มจะดีแต่เมื่อสิงห์สาครกับไม่ปล่อยตะเรียกว่ามวยถูกคุกเสียงถูกหมอนสาครคนละที่สิงห์ได้
ยอมไม่ยอมมวยไว้มวยในนามของยุทธการนาวีว่าแล้วปีอะไรกันยี่ไม่ยอมเป็นกบอบกบเพราะว่าสิงห์สวัสดิ์น้ำเรียกว่าสิงห์ไว้ตอนนี้ตีขึ้นมา
เอาละเว้ยโดนแล้วมาเบอร์สิงห์สาครสิงห์สาครไปแดงแดงนี้ไม่รู้กันสิงห์สาคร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 
เรือด่วนเรือด่วนขึ้นไปหน่อยเดินหน้าหน่อยเรือด่วน เรือด่วนเดินหน้าหน่อย
ยุทธการ
สิงห์สาคร
ยุทธการ
สิงห์สาคร
ยุทธการ
สิงห์สาคร
ยุทธการ
สาคร
ยุทธการ
ครัว
เข้า
เจ
ไทย
ชัย
ครับ จริงๆแล้ว
คู่นี้ผลัดกันนำผลัดกันตามเลยนะฮะตลอดเส้นทาง
เงียบกริบ <laughs> โอ้โห สนุกสนานครับเดี๋ยวรอผลอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการ สิงห์สาครเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวแรกครับ
สิงห์สาครนะครับน้ำเงิน ผลัดกันนำผลัดกันตามนะสำหรับคู่นี้นะเมื่อสักครู่นี้
เอาละครับ กำลังจะปล่อยหนึ่งคู่ครับเจ้าแม่ทองคำกับอัครโยธิน เป็นการแข่งขันในประเภทยาวเล็กก2ก 1ครับขออภัย ยาวเล็กก 1ครับชิงเงินรางวัลนะฮะ